สวัสดีค่ะ ลองมาแก้โจทย์ข้อนี้กันนะคะ โจทย์บอกว่า 빈칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오 จงเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเข้าไปใส่ในช่องว่างนะคะ วันนี้ไม่ได้มาในแบบบทสนทนาเนาะ มาในแบบรูปประโยคเฉยๆนะคะ ประโยคบอกเล่าเนาะ แล้วก็ให้เราหา choice ตรงนี้นะคะคำตอบเข้าไปใส่ในช่องว่างตรงนี้เนาะนะคะ มาลองดูกันนะ 회사 사람들은 월요일부터 금요일까지 일하고จุดๆๆ에는 쉽니다. 회사 แปลว่าบริษัทนะคะ 사람 แปลว่าคน 들 แปลว่าพวก พวกคนที่บริษัทนะ จริงๆแล้วเขาจะใช้คำว่า 회사원 ก็ได้นะคะ 회사 แปลว่าบริษัท มาจาก 직원 แปลว่าพนักงานนะคะ พนักงานบริษัทนะ จริงๆแล้วคำว่าวอนหรือ 직원 ตัวนี้นะคะ มาจาก 직원 เราสามารถที่จะไปใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะ เช่นคำว่า 점원 점 แปลว่าร้านค้า เพราะฉะนั้น 점원 ก็จะเป็นพนักงานขายของในร้านนะคะ 은행원 อึนแฮงแปลว่าธนาคาร ก็คือเป็นพนักงานธนาคาร หรือ 판매원 판매 นะคะ 판매하다 แปลว่า 팔다 แปลว่าขาย เพราะฉะนั้นก็คือพนักงานขายนั่นแหละเนาะ พวกเซลล์อะไรเงี้ยนะคะมาลองดูกันเนาะ คนในบริษัทก็เป็นพวกพนักงานบริษัทเนี่ย 월요일부터 월요일 แปลว่าวันจันทร์ 부터 แปลว่าตั้งแต่ ตั้งแต่วันจันทร์ 금요일 แปลว่าวันศุกร์ 까지 แปลว่าถึง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 일하고 หรือจะเขียนแยกกันเป็น 일을 하다 ก็ได้นะคะ 일 แปลว่างาน 하다 แปลว่าทำ ทำงาน โกตัวนี้นะคะ แปลว่าและ แล้วก็ โอเคเนาะ อันนี้นะคะใช้กับกริยานะ กริยาโก ถ้าเป็นรูปประโยคเลยนะคะ จะใช้ 그리고 เลยนะคะ เชื่อมประโยคเราใช้ 그리고 เชื่อมกริยาเราใช้ 고 นะ แถมให้นะคะ ถ้าเป็นคำนาม เราจะเชื่อมด้วย 하고 นะ เห็นนะคะ ตระกูลเดียวกันเนาะอ่ะ และแล้วก็จุดจุดจุด 에는 쉽니다 쉬다 แปลว่าพักผ่อน เขาบอกว่าคนในบริษัทเนี่ยนะทำงานวันจันทร์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์และพักผ่อนในวันจุดจุดจุดเราสังเกตนะคะ 월요일 금요일 พวกนี้เป็นวันอะไร อันนี้ครูแถมให้นะ 월요일 วันจันทร์ 화요일 วันอังคารนะคะ 수요일 วันพุธ 목요일 วันพฤหัส 금요일 วันศุกร์ 토요일 วันเสาร์ และวันสุดท้ายนะคะ 일요일 วันอาทิตย์ เราสังเกตนะ วันจันทร์ถึงศุกร์ ตรงนี้นะคะ เป็นวันธรรมดา ถูกไหม เรียกว่า 평일 หรือใช้คำว่า 주중 ก็ได้นะ เสาร์กับอาทิตย์นะคะ เป็นวันสุดสัปดาห์ วันสุดสัปดาห์เรียกว่า 주말 โอเคเนาะ ชู แปลว่าสัปดาห์นะคะ นะแล้วก็말ตัวนี้นะคะ แปลว่าปลายสุดอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น주말ก็จะเป็นสุดสัปดาห์เนาะลองมาดูกันนะคะ เขาบอกว่าจันทร์ถึงศุกร์ทำงานแปลวันธรรมดาทำงาน เสาร์อาทิตย์พักผ่อนถูกไหมเมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะตอบ주말นะคะ สุดสัปดาห์ 월말 월แปลว่าเดือน 월말ก็แปลว่าปลายเดือนสิ้นเดือน 연말นะคะ 연ตัวนี้หรือยอนนั่นแหละนะคะ ก็คือปี ปลายปี สิ้นปีนะคะ 기말 คีนะคะ ตัวนี้มาจากคำว่า 학기 ที่แปลว่าเทอม ภาคการศึกษา 기말ก็จะแปลว่าปลายเทอมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบ주말นะวันสุดสัปดาห์นะคะทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็พักผ่อนในวันสุดสัปดาห์นะคะ